นี่จะแปดลูก
โอ้นี่ครับพี่น้องสองหน่วยครับ นี่ครับสองหน่วย งามๆอยู่นี่นี่ครับหน่วยหนึ่งกะ สาม สี่ครับ สำหรับหน่วยที่ว่าพอเก็บได้อยู่ครับแต่ผมก็จะพอเก็บครับพี่น้องครับนี่ หลายครับนี่ ห้าหกนี่ครับพี่น้อง เจ็ดแปดหน่วยนะครับแต่ผมก็จะบ่เก็บพี่น้องจะเอาไว้ก่อนครับให้เพิ่นใหญ่ก็นี่ก่อน เพราะว่ากินบ่ทันครับพี่น้อง หรือว่าเพื่อที่ว่าพี่ๆน้องๆเพิ่นมาเยี่ยมมายามค่อยตัดให้เพิ่นครับ ตอนนี้ก็ยังบ่เก็บเก็บเอาพอได้กินครับพี่น้องครับ นี่ครับหน่วยหนึ่ง เอาไว้นี่ก็มื้ออื่นมากก็ใหญ่เลยล่ะครับหน่วยนี่มื้ออื่นมาหน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ มื้อนี้ก็ยังเบาครับเอาไว้ซะก่อน เก็บพอได้กินครับพี่น้องพอเก็บหลายครับเอาซ้ำนี่ครับแต่ละเศร้าครับได้เก็บสู้เศร้าครับพี่น้องครับ หน่วยหน่วยซ้ำนี่บ่เอาเด้อ หน่วยซ้ำนี่บ่เอาลูกนี่หาเลือกเอาหน่วยใหญ่ หาเลือกเอาหน่วยใหญ่ลูก
อันนั้นนั่น
เออหน่วยนี้เอาอยู่นี่หน่วยใหญ่นี่เอาอยู่นี่เอาตัด นี่ตัดเอานี่ นี่หน่วยใหญ่นี่ตัดเอา นี่ครับพี่น้อง อู้หน่วยแบบนี้เอาอยู่ครับหน่วยแบบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็พาเอ๋น้องเอ๋ยครับมาเก็บบักแตงคือเก่าครับพี่น้องโอ้เผลอแป๊บเดียวครับพี่น้องหลายคักหลายเนี่ย ยันบางกล้องครับนี่ผมก็เอาไม้นะครับพี่น้องมาเฮ็ดข้างว่าใจเพิ่นขึ้นข้างเพิ่นจะได้บ่ถือขี้ดินครับ แต่ว่าก็ถือดินคือเก่าครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ขึ้นข้างเลยครับมิกถอยลูกถอย มิกก็ไปน้ำครับไปใส่อันนี้ลูกตัวนั้นก็เก็บได้ลูกกันสองหน่วยนั่นยุเกือนโอ้หลายพี่น้องนี่ครับ แป๊บเดียวหลายหลาย หลายหน่วยเลย นี่ครับมาลูกมาเลือกกับตัวหน่วยใหญ่เด้อ
ข้างในจะเอาไปได้มันเจ็บ
ก็ตัดตัวลูกนี่ตัดแล้วก็เอามานี่
ลา ลาตัดแล้ว
ก็จะเลือกเอาหน่วยแบบนี้ครับพี่น้องครับหน่วยใหญ่ๆจักหน่อย เอาน้องเอ๋ยผู้ตัดเอาพอเก็บก็ได้ท่าน ไปเรื่อยเครือลูกมันจะนี่ มันจะหลงกัน
เจอแล้ว
จะเก็บบ่เบิด ลูกนี่เอาไว้ก่อนครับจะเอาลูกใหญ่ๆนี่ลูกนี้ลูกตัดแล้วบ่
นี่ดิ ตัดแล้ว
เอาพี่ก่อนลูกมาตัดแถวพี่ก่อนเดี๋ยวพ่อจะลง
นี่อันนี้ลูกไง
เออลูกใหญ่ตัดเลยลูก ลูกใหญ่ตัดเลยนี่ครับเอาบ่ขาด หาเลือกตัดเอาตัวลูกใหญ่ลูกโอ้ก็จะได้ตัดทุกมือแล้วครับแบบนี้
กันพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นแถวกันลูก โอ้นี่ลูกนี่ลูกนี่เอาครับลูกนี่เอา เอามาลูกเอามาไหม
มันเจ็บ
นี่ครับ น้องเอ๋ยตัดไว้เพิ่นว่าเพิ่นยันน้ำพี่น้องนี่มันเป็นน้ำน้ำจังหน่อยว่ามันเก็บครับ มาทางพี่ลูกพี่ มาตัดเป็นแถวเป็นแนวไปเดี๋ยวมันจะหลง ตัวนี้ขันได้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องน้องเอ๋ยเพิ่นข้ามไป นี่ครับกะจ้งไว้ตัวนี้กะ ไว้ตัดมือหนะ น้องเอ๋ยเพิ่งเวิดไปลูกอยู่หันน่ะ มันมีลูกหนึ่งที่ใหญ่ๆอยู่นี่พอเห็นอยู่ มีบ่
นี่ดิ
ไอ้ลูก โอ้ลูกนี้บ่เอาลูกเอาไว้ก่อนเก็บมือลูกนี้หน่อยอยู่เก็บมือหน่อยอยู่บ่เอา โอ้พี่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 น้องเอ๋ยน้องเอ๋ย นี่นี่นี่ลูกนี่โอ้ใหญ่ลูกนี่ตัดเลย นี่ตัดเขาลึกนี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับจะเก็บเอาลูกประมาณนี้เลยครับนี่ใหญ่จังหน่อย มาให้พี่ลูกกัน โอ้นี่ครับพี่น้องบักทั่วพุ่มกะเริ่มหลายแล้วครับเดี๋ยวก็คิดว่า จะได้ต่ำอยู่ครับนี่บักทั่วพุ่มครับพี่น้อง โอ้มีมดแดงอยู่เพี้ยขึ้นนะเนาะผมว่านี่ จะได้หาน้ำสมขวดไม้มาสีดลองเบิ่งครับพี่น้องนี่ ยันเพี้ยขึ้นมดแดงเริ่มมาไตแล้วครับ
อยู่ตรงนี้เยอะ
ทั่วพุ่ม ตรงนี้ลูกเยอะ โอ้ยครับพี่น้องสองหน่วยบักใหญ่เลย นี่ครับ สองหน่วยบักใหญ่เลย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับจะเลือกเอาหน่วยประมาณนี้แหละ แต่เมื่อกี้น้องเอ๋ยเพิ่นก็ตัดไปแบบว่าหน่วยใหญ่แน่หน่อยแน่นะครับพี่น้อง จะเลือกเอาต้นหน่วยใหญ่ๆก่อนครับพี่น้องเพราะว่ามันกินบ่ทันหรอกครับ
ยี่สิบแปดลูก
โอ้นี่ครับพี่น้องสองหน่วยครับ นี่ครับสองหน่วย งามๆนี่นี่นี่ครับหน่วยหนึ่งกะ สาม สี่ครับ สำหรับหน่วยที่ว่าพอเก็บได้อยู่ครับแต่ผมก็จะพอเก็บครับพี่น้องครับนี่ หลายครับนี่ ห้าหกนี่ครับพี่น้อง เจ็ดแปดหน่วยนะครับแต่ผมก็จะบ่เก็บพี่น้องจะเอาไว้ก่อนครับให้เพิ่นใหญ่ก็นี่ก่อน เพราะว่ากินบ่ทันครับพี่น้อง หรือว่าเพื่อที่ว่าพี่ๆน้องๆเพิ่นมาเยี่ยมมายามค่อยตัดให้เพิ่นครับ ตอนนี้ก็ยังบ่เก็บเก็บเอาพอได้กินครับพี่น้องครับ นี่ครับหน่วยหนึ่ง เอาไว้นี่ก็มือมากก็ใหญ่เลยล่ะครับหน่วยนี่มือมาหน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ มื้อนี้ก็ยังเบาครับเอาไว้ซะก่อน เก็บพอได้กินครับพี่น้องพอเก็บหลายครับเอาซ้ำนี่ครับแต่ละเศร้าครับได้เก็บสู้เศร้าครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องก็หลายครับ แต่ว่าก็จะหาเงินได้เก็บครับพี่น้องครับเอาไว้ก่อนครับ ก็ร้อยเพิ่นใหญ่ก็หนีก่อนเพราะว่าเขาบ่ได้เก็บขายครับเก็บกินนะครับบ่ได้เอาปริมาณครับ นี่ เต็มเลยครับสำหรับแตงกวาครับพี่น้องนี่ ช่วงนี้ก็ได้เก็บกินซุมื้อแล้วครับกินบ่ทันดอกผมว่า ครับ เดี๋ยวอีกประมาณ สี่มื้อนะครับ น่าจะได้เก็บสำหรับทั่วพุ่มครับพี่น้องครับสี่มื้อ จะได้เก็บอยู่ทั่วพุ่มนะครับทั่วพุ่มเห็นมั้ยเนาะครับพี่น้องทางหมดครับ ดอกสีม่วงๆก็จะประมาณนี้แหละครับเก็บเอาสู้เศร้าพอได้กินครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเช้านี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ โลกว่าๆเกือบสองโลครับพี่น้องก็จะได้เก็บทุกเช้าแล้วครับเห็นไหมครับนี่พี่น้องครับนี่ ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ แต่ละเช้า ตอนเช้าก็ให้อาหารปลาแล้วก็ไปเก็บครับโอ้ลูกนี่ตอนซ้อนหลายพี่น้อง ที่แรกผมว่าจะเอาไว้แต่เห็ดพันธุ์ครับพี่น้องน้องเอ๋ยเพิ่นตัดก่อนครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องก็เหลืออีกหลายเดี๋ยวค่อยเอาไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วพุ่มครับเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วครับถั่วพุ่มอีกบ่หลายมือครับ เดี๋ยวก็จะชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อนถั่วพุ่มนี่นี่ครับพี่น้องหน่วยนี้ทรงสีใหญ่จักหน่อยก็มู ชิมเลยครับพี่น้อง สดสดจากสวนครับนี่ ปลอดสารพิษครับเดี๋ยวเซ็ตมือจักหน่อยขออนุญาตเซ็ตมือจักหน่อยครับ มิตรดิน น้องเอ๋ยกินบ่ลูกบักทั่ว
ไม่
เอาพูละเครื่อง
ไม่
ชิมหน่อยหน่อย พูละเครื่อง เอาชิมก่อน เป็นไงลูก
นั้น
หวาน <laughs> หน่อยๆครับพี่น้องทั่วหน่อย อืม มันจะจะออกหอมๆจักหน่อยครับพี่น้อง เนาะ เขานั่งลงเลย
ปวดขา
นี่ครับพี่น้องผมจะเลือกมาหน่อยนึงครับเดี๋ยวจะมาซิมให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องพลเครื่องกับน้องเอ๋ยครับ เมื่อกี้ก็เซ็ตดินดอกครับพี่น้องไม่ได้ล้างดอก สดๆข้าสวนนี่แหละครับ เอาลูกเอา นี่ครับมากินน้ำกันครับพี่ๆน้องครับนี่ซิมกันครับแตงกวาครับสดๆจากสวน
หวาน
หืม
หวาน
หวาน กินมาลูก
ไม่
หืมไม่ ครับเมื่อเบิดนั่นเลยไม่พ่อกินที่เรา สดๆพี่น้องหวานกรอบครับ มาชิมกันครับพี่น้อง ปลอดสารพิษไม่ต้องยานครับ กินข้าวสวน ไม่ได้ฉีดยาครับ เดี๋ยวปะ อืมหอมแล้วอ่ะ นี่ครับพี่น้องกะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าแซ่บครับพี่น้องกินสดๆข้าวสวนก็จะหวานกรอบครับ เป็นแตงที่ว่าปลอดสารพิษครับพี่น้องปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ผมก็จะใส่แค่ปุ๋ยคอกครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมีเวลาผมจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่อีกอยู่ครับ ผมเบิ่งแล้วว่าต้นเพิ่นก็จะออกเหลืองๆจักหน่อยครับพี่น้องเพิ่นจะบ่เขียวปานใดนะบ่สมบูรณ์ปานใดครับพี่น้อง ผมก็ได้ปุ๋ยคอกจากเบ้าจ้อยแล้วครับมาเดี๋ยวจะเอามาใส่เพิ่นตามคนเพิ่นลองเบิ่งครับพี่น้องก็บ่กล้าใส่หลายดอกย่านเพิ่นตาย จะลองมาใหญ่ๆเบิ่งน้ำข้นครับกะประมาณนี้ครับพี่น้องแต่ละเช้าก็ จะยุ่งสิครับน้ำไห้น้ำสวนนี่ล่ะเดี๋ยวก็ให้อาหารป่าเนี่ยเดี๋ยวก็เบิ่งต้นไม้เดี๋ยวก็เก็บแตงนะครับช่วงนี้จะมีผลผลิตก็คือแตง จักหน่อยก็สิได้เก็บถั่วครับพี่น้องครับเก็บถั่ว เดี๋ยวก็รอผสมเกสรของฟักทองอีกนะครับแตงโมก็กำลังติดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องสำหรับไอ้สวนเกษตร ที่ว่า เกษตรผสมผสานนะครับพี่น้องปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเขาปลูกเน้นปลูกที่ว่าเขาปลูกไว้กินครับไม่ได้ปลูกไว้ขายครับพี่น้อง แล้วก็ปลูกเป็นปลอดสารพิษแล้วก็จะดีต่อสุขภาพเขานะครับพี่น้องไม่ต้องคิดหลายการกิน ก็จะดีไปอีกแบบนึงดีกว่าเขาไปซื้อกินครับพี่น้องเขาซื้อกินเพิ่นก็จะฉีดยา ฆ่าแมลงหรือว่าอย่างหลายอย่างสารพิษก็จะตกค้างครับพี่น้องครับก็จะบ่ดีต่อสุขภาพนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับกับพี่ๆน้องๆผู้ใดสนใจก็ ไปปรับใส่ไปเฮ็ดเอาครับพี่น้องปลูกมีที่หน่อยๆก็ปลูกได้ครับสำหรับแตงกวานี่ก็ปลูกง่ายครับถั่วพุ่มก็ปลูกง่าย ปลูกจักห้าหลุมสิบหลุมก็พอได้เก็บกินนะครับมื้อละสี่หน่วยห้าหน่วยก็ถือว่าดีก็ซื้อกินครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกกลางกับน้องเอ๋ยนะครับก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม อันนี้ก็จะไปแบ่งนี่ครับเดี๋ยวจะให้น้องเอ๋ยเอาไปล่างครับพี่น้อง ไปล่างแล้วก็จะไปแบ่งแบ่งให้พี่ให้น้องละกินบ่เบิดหรอกครับพี่น้องก็จะเอาไว้อยู่ประมาณสิบหน่วยนี่แหละครับแบ่งกันกินครับเอาลูกเอาไปล่างเอา ไปล่างค่อยไปแบ่งให้พี่ให้น้องเพิ่น กินน้ำกัน